สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ แทดโซเดะครัวอีสานไทยในเยอรมันค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูพล่าลิ้นเด้อค่ะ พล่าลิ้นงัวค่ะ ลิ้นงัวนี่เฮาก็แล่แล้วเนาะค่ะ แต่บ่ทันได้หั่นบางๆเนาะค่ะ อันนี้ที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาซอยแล่ก่อนค่ะ แล้วจั่งค่อยสิเอาไปย่าง จั่งค่อยสิมาผ่าเนาะค่ะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ พล่าลิ้นงัวค่ะ ลิ้นงัวได้มาจากร้านเมสไคลค่ะ นี่ ประมาณนี้เนาะค่ะ ใส่ซ้ำไปเลยค่ะ เฮาสิเอาเข้าอันเตาไร้น้ำมันก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยสิมาซอยๆ แล้วจั่งค่อยสิมาผ่าค่ะ นี่ค่ะ นี่ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปรุงเนาะค่ะ ก่อนเอาไปย่างเข้าเตาอบไร้น้ำมันเนาะค่ะ ชูรสจักช้อนค่ะ ช้อนชาเด้อค่ะ พี่น้องท่านใดบ่กินก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ก่อนเฮาสิย่างเฮาก็ปรุงแค่นี้แหละค่ะ มีชูรสกับซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์สูตร 1 นะคะ พอค่ะ เอาตามปริมาณเนาะค่ะ เพราะว่าข้างล่างใส่ไปแล้วเนาะค่ะ นี่ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ สูตรนี้แซ่บแน่นอนค่ะ บ่ต้องไปปรุงหยังหลาย กระทงกระเทียมก็บ่ต้องใส่ค่ะ มีแต่ชูรสกับซีอิ๊วขาวแค่นั้นค่ะ เอาไปย่างแล้วก็จั่งค่อยมาปรุงอีกเทื่อเนาะค่ะ นี่ พอให้หอมซีอิ๊วขาว น้ำมันถั่วเหลือง เอ้ย ซอสถั่วเหลือง เอาเตาอบเลยเด้อค่ะ สิเอาเตาอบอุณหภูมิประมาณ 200 เนาะค่ะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ 30 หรือ 20 นาทีก็ได้ แล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะ อยากกินสุกก็เอาสุกคักๆ แต่อันนี้ก็สิเอาประมาณ 25 นาทีพอค่ะ เพราะมัน ส่วนที่เหลือเฮาก็สิอัดใส่ถุงแล้วก็อัดแข็งไว้ถ้ากินเมนูรอบหน้าเนาะจ้า หลังจากที่เอาเข้าเตาอบไปแล้วเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ สีสันเนาะจ้า วันนี้เฮาสิมาซอยบางๆเนาะค่ะ แต่ขนาดเข้าเตาอบ เตาย่างมาแล้วเฮาก็หอมเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ บ่แดงเลือดเด้อค่ะ เอาประมาณนี้ค่ะ มันจะบ่เหนียวค่ะ ลิ้นงัวเด้อนี่ค่ะ เฮาก็สิมาซอยบางๆค่ะ เพื่อสิไปผ่าค่ะ เพื่อสิไปทำกับพล่าลิ้นวัวนะคะ ซอยบางๆค่ะ ซิมหมดค่ะ พอดีค่ะ ส่ำนี้ มันย่านสุกกว่านี้เหนียวแล้วค่ะ เป็นลิ้นหมูก็ย่างพร้าได้คือกันค่ะ ซอยบางๆ ค่ะ ลิ้นงัวอยู่ต่างประเทศนี่ก็บ่ได้ถูกเด้อค่ะพี่น้อง หั่นประมาณนี้ค่ะ บางๆ จึงหย่ำง่ายค่ะ คันซอยแบบนี้ ย่างแบบนี้ไปจุแจ่วขมก็แซ่บคือกันเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูพร้าเนาะค่ะ เมนูหน้าจั่งจุแจ่วขมค่ะ ลิ้นงัวต่างประเทศมันก็แพงคือกันเด้อค่ะพี่น้อง เขาบ่ได้ให้ฟรีเด้อค่ะ บางท่านฝรั่งเขาขายนำห้างก็มีค่ะ นำห้างนำหยังเขาก็มีค่ะ ลิ้นงัวนี่ แต่เขาหมักเป็นอัน Gewürz แล้วเนาะค่ะ เขาหมักเป็นเค็มแล้วจั่งซี้แหมค่ะ ฝรั่งลางคนเขาก็กินนะคะ แต่สามีข้อยลาวบ่กินค่ะ ลาวบ่กินพวกเครื่องในงัว พวกลิ้น พวกหยังซี้ ลาวบ่กินค่ะ ต่อจากนั้นก็จะมีพริกซอยเนาะค่ะ พริกซอย พริกซอยแล้วก็ตะไคร้ซอยๆ ไปแล้วค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ใบมะกรูดอัดแข็ง ตะไคร้อัดแข็งค่ะ ซอยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พริกซอยนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วก็จะมาสับให้มันหน่อยๆ จักหน่อยค่ะ นี่ ประมาณนี้ ใส่รวมกันค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ตอนใหญ่ตอนน้อยเป็นหยังค่ะ ตามปากเขากิน ขอให้กินอยู่ครัวเรือนค่ะ ตำกินเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แตงกวานิดหน่อยค่ะ พี่น้องท่านใดบ่มักใส่แตงกวาก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ เอาตามแบบผักที่เฮามีล่ะค่ะ พร้าลิ้นเนาะค่ะ ตามผักที่เฮามีแล้วก็ในตู้เย็นค่ะ แต่ว่าขาดสะระแหน่สิลงไปเก็บอยู่จ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ สุดท้ายค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ลงไปเด็ดว่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกเต้าก็แล่นไปนำ โอ้ย ต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะ หั่นรวมกันเลยค่ะ หอมๆ ค่ะ ลงไปกับเจเด่นก็แล่นลงไปนำค่ะ ว่าหั่นพี่น้อง แล่นลงไป อากาศก็เย็นเย็นอยู่เลย แต่ว่านั้นหนาวค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่จานเลยค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ มาจะไปทำการปรุงกันเลยค่ะ นี่เขาหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ บีบบักนาวนี่แหละค่ะ เครื่องบีบนี่ มีดบาดหม้อบาดมือ เสียบมือยากค่ะนี่ กดเลยค่ะ มะนาวสด ความเปรี้ยว ความเค็ม ความหยังก็ตามใจชอบตามปากเฮาล่ะค่ะพี่น้อง โอ๊ย ตาย ตัวนี้ค่ะ โดนขากล้อง ประมาณนี้เนาะค่ะ แต่มารอซิมค่ะว่าเปรี้ยวพอบ่ นัวพอบ่ ประมาณนี้เนาะค่ะ ลิ้นเฮาก็หมักใส่ชูรสไปแล้ว เฮาก็บ่ต้องเติมชูรสหลายค่ะ ประมาณจัก 1 ช้อนชาค่ะ ขาดบ่ได้อีหลีค่ะ ชูรสนี่แซ่บ พาลิ้นค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ คนไปเลยค่ะ คนไปเลยค่ะ คนให้นี่มันเข้ากันก่อนเนาะค่ะ ใส่เครื่องค่ะ แตงกวา ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด พริกสด ตะไคร้ที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ตาแซ่บค่ะ เฮ็ดกินต่างแดนเนาะค่ะ กินง่ายค่ะ ผู้ใดบ่กินลิ้นงัวก็เอาลิ้นหมูก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าสิเป็นหมูสามชั้นผ่าก็ได้เด้อค่ะ ครับ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ซิมรสค่ะ ลิ้นหมูหรือว่าหมูสามชั้นก็ผ่าได้คือกันค่ะ เนื้อหมูเนื้อไก่ผ่าได้เบิดค่ะ ขึ้นอยู่เฮากินเนาะค่ะ พอดีแล้วค่ะ เพราะว่าลิ้นเฮาก็หมักก่อนสิย่างเนาะค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ใส่ลงไปเลยค่ะ ผ่าลิ้นหอมหอมหอม หอมห่วยๆ สิกินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ ตาแซ่บบ่ค่ะ ผ่าลิ้นเฮาเนี่ยค่ะ ไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะจ้า ผ่าลิ้นงัวค่ะพี่น้อง ผ่าลิ้นงัวแซ่บๆ ผู้ใดว่ามักลิ้นงัวก็ ลิ้นหมูก็ผ่าได้ค่ะ สามชั้นก็ผ่าได้ค่ะ ผ่าได้ทุกเนื้อหมูเนื้อวัว สะระแหน่ค่ะ หอม ผักสะระแหน่หอมคัก อืม